สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ฟินแลนด์ พาน้องหมาออกมา วิ่งเล่นออกกำลังกาย วันนี้ลบสิบห้าองศาค่ะ อากาศหนาวมาก วันนี้ ขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ บรรยากาศช่วงนี้ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าค่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศช่วงหน้าหนาวบ้านเรากับไอ้ตัวแสบ วิลเล่ ฟินแลนด์อยู่ในช่วงหน้าหนาวค่ะ บ้านเราก็หน้าหนาวเหมือนกัน วันส่งท้ายปีค่ะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันส่งท้ายปีเฉลิมฉลองกันอย่างมีสติ ปีใหม่เข้ามานะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ เอ่อ ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยทุกอย่างเนาะ อยู่ทางนี้ก็ <laughs> ต้องรักษาสุขภาพเหมือนกันค่ะ อากาศหนาว ยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ วิลเล่ บายบายเร็ว บายบาย <laughs> หนาวไหมเนี่ย จมอยู่กับหิมะ บายบาย สวัสดีค่ะ